สวัสดีค่ะ Kanomtann Channel ค่ะ วันนี้นะคะพี่ตาลมีขนมญี่ปุ่นมาทำกันอีกแล้วค่ะ มาในเซตอ่าเยลลี่ต้นไม้นะคะวันนี้ ดูข้างนอกซองนี่น่าเล่นมากๆเลยนะคะ สีสันสดใส จะออกมาเป็นต้นไม้อย่างนี้นะคะ น่ารักน่ารัก เดี๋ยวเราต้องมาทำตัวต้นไม้กันด้วยนะ นี่ วิธีการทำด้านหลังนะคะ เราต้องมาประกอบตัว กิ่งก้านของต้นไม้ด้วย เดี๋ยวเรามาทำด้วยกันเนาะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ สำหรับขนมญี่ปุ่นชุดเยลลี่ต้นไม้อันนี้นะคะ นี่ด้านหลังซองนะคะ วิธีการทำสิ่งที่เราต้องเตรียมนะคะก็คือน้ำนั่นเอง เดี๋ยวเรามาแกะกันเลยค่ะ อันนี้นะคะก็เป็นจะเป็นตัวต้นไม้นะ ที่เราต้องเอามาประกอบ เขาจะมีชิ้นส่วนมาให้ พี่ตันก็ยัง อ๋อ มันจะมีเบอร์บอกด้วยนะคะ อันนี้จะเป็นกิ่ง เดี๋ยวเรามาประกอบกันเลยนะคะ อันนี้น่าจะเป็นตัวเยลลี่เนาะ ที่เอาไว้ทำนะ จะได้สามซองนะคะ มีสีฟ้า สีชมพูแล้วก็เป็นสีเงินซองเล็กๆนี่นะ แล้วก็ได้ถาดที่ไว้ทำนะคะ นี่นะคะ พี่ตันจะแกะออกมาเป็นชิ้นๆก่อนเนาะ เดี๋ยวเราต้องมาเรียงนะ ว่าอันไหนใหญ่สุดแล้วก็เอาไว้ข้างล่าง เดี๋ยวเรามาเริ่มใส่อันเล็กสุดก่อนเลย นี่นะ ต่อมาปึ๊บ นี่ เอ้ย นี่นะ ทำไม่ยากนะ ประกอบง่ายๆ แต่ไม่รู้ถูกหรือเปล่า <laughs> การก็ประกอบเสร็จมาแล้ว เป็นต้นไม้แล้ว ไม่ยากนะ แต่ทำไมมันหลวมๆ กดให้มันแน่นๆด้วยนะ โอเค นี่แน่นแล้ว เราได้ต้นไม้มาแล้ว เดี๋ยวเราก็มาเตรียมตัวทำ อันนี้ได้เลย เยลลี่นะคะ เดี๋ยวเรามาทำตัวเยลลี่ต้นไม้กันเลยดีกว่านะคะ ถาดที่เขาให้นะคะ จะมีช่องที่หนึ่งช่องที่สองนี่นะคะ เดี๋ยวพี่ตานะต้องเทน้ำลงไปในช่องที่หนึ่งนะ ตามขีดที่เขาให้ไว้เลย นี่ เรียบร้อย เติมน้ำแล้ว ก็ เติมเจ้าซองนี้ไปเลยเบอร์หนึ่ง ใส่ในช่องที่หนึ่งเลยชูว้าว ใส่ลงไปแล้ว อันนี้คนได้เลยนะ พี่ตาลก็คนจนมันละลายแล้วนะตัวช่องที่หนึ่งอ่ะ ช่องที่สองนี้นะคะเป็นซองสีฟ้าเบอร์สองนี่เราไม่ต้องใส่น้ำนะ โอ้ เป็นเหมือนผงน้ำตาล นี่นะจะได้ช่องที่หนึ่งกับช่องที่สองช่องที่หนึ่งจะเป็นน้ำ เราต้องมาจุ่มในนี้ก่อนนะ หนึ่งทีนี่วิธีการเล่นของเขา แล้วเราก็มาหมุนจากตรงนี้ นี่เลย แต่ต้องเกลี่ยให้มันแบบทั่วๆก่อนนะ เพราะเวลาเราหมุนนี่มันจะได้แบบให้ติดทุกก้านอย่างนั้นเดี๋ยว ก้านล่างๆมันจะไม่ค่อยติด อ่า เราก็กลับมาหมุนตรงนี้อีกใส่น้ำ หมุนย้อนไปย้อนมานะคะมันจะได้ ผงมันจะได้ทั่วๆกันกลับมาหมุนตรงนี้อีกใส่น้ำอีกนะ เพราะว่าเยลลี่เราจะได้แบบเม็ดใหญ่ๆกลับไปกลับมา แป้งมันจะได้คลุกให้ทั่วๆอุ๊ย น่าสนุกมากๆ มันเริ่มใหญ่ขึ้นแล้วนะคะน้องๆนี่ อ่ะ ใส่ตรงน้ำอีก ยังไม่พอใจเราจะได้เม็ด ใหญ่มากๆโอ้ยล่างๆมันไม่ค่อยมีเลยเขี่ยออกมา อ่ะเติมน้ำอีก มาในช่วงที่พี่ตาลจะพยายามทำให้มันหมดผงเลยนะ จะได้เม็ดที่มันเป้งมากๆหมุนอีก
หมุนอีก
อ้าวโอ้ย ได้ ได้ต้นไม้เยลลี่นะคะ มันเหมือนต้นคริสต์มาสใช่ไหมอ่ะ น่ารักมาก เดี๋ยวมาโรยอันนี้กันเลย เดี๋ยวต้องมาชุบน้ำอีกทีนึงหรือเปล่านะ แต่มาชุบอีกทีนึงดีกว่า ให้มันแบบเยิ้มๆอ่า อืมเดี๋ยวเราก็มาใส่ตัวนี้ โอ้โห น่ารักเลย ทำไม่ยากด้วยสนุก เดี๋ยวลองชิมนิดนึง อืม ไอ้ผงตัวสุดท้ายอ่ะ มันทำให้เยลลี่เราออกเปรี้ยวๆ อืม อร่อยอ่ะ อืม อร่อยเลย ชิมอีกก้านหนึ่ง อืม แบ่งมันเรียบร้อย อืม ทำให้เม็ดเยลลี่เราอ่ะ เปรี้ยวๆนะ อร่อยเลยแหละ สนุกมาก สำหรับขนมญี่ปุ่นนะคะ เซตนี้ เยลลี่ต้นไม้ของพี่ตาลก็ทำสำเร็จออกมา นี่น่ารักเชียว รสชาติก็อร่อยเปรี้ยวๆนะ ซ่าๆ สำหรับคลิปนี้นะคะ พี่ตาลก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ แต่ก็ได้ขนมเยลลี่นะคะ ต้นไม้มาไว้ทานหนึ่งต้น อร่อยๆนะ เปรี้ยวๆ ยังไงนะคะ คลิปนี้ก็บ๊ายบายค่ะน้องๆ อุ้ยเลอะเทอะไปแล้ว <laughs> เดี๋ยวขอทานต้นไม้ก่อนเนาะ เก็บกิ่งกินให้หมดเลยเนี่ย กิ่งตูมมาก <laughs> น่ารักมากเลย บ๊ายบายค่ะ
E I E I O. And on his farm he had a cow, E I E I O. With a here and a there, here a there a everywhere. Old MacDonald.